สังคมไม่เห็นด้วยเป็นดารามีสิทธิ์เหนือกว่า เปิดชีวิตพิ้งกี้ สาวิกา กราบขอพื้นที่ในวงการ พร้อมทิ้งอดีตเดินหน้ารับทุกงานละครณ ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก พิ้งกี้ สาวิกา นักแสดงสาวชื่อดัง จำเลยที่ เจ็ด คดีแชร์ Forex ทรี ดี ได้เดินทางเข้ารายงานตัวต่อศาลครั้งที่สอง ตามนัด หลังจากเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลอาญาอนุญาตให้ขอปล่อยชั่วคราว ระหว่างพิจารณา โดยศาลตีราคาประกัน ห้า ล้านบาท เนื่องจากเห็นว่าหลักทรัพย์น่าเชื่อถือ และพิงกี้ให้การปฏิเสธมาโดยตลอด โดยยืนยันว่าเป็นเพียงนักลงทุนเท่านั้น มิได้มีส่วนรู้เห็นในการกระทำผิดแต่อย่างใด พร้อมกำหนดเงื่อนไข ห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร หากเปลี่ยนถิ่นที่อยู่ ให้แจ้งต่อศาลภายใน เจ็ด วัน และให้รายงานตัวต่อศาลทุกเดือน จนกว่าจะมีเหตุเปลี่ยนแปลง และให้แจ้งต่อมอทราบ รวมทางให้ติดกำไล อี เอ็ม ด้วย โดยวันนี้พิงกี้และทนายความได้เดินทางมาศาลตั้งแต่ช่วงเช้า โดยเข้าบริเวณด้านหลังศาล ทางนี้พิงกี้ได้ยื่นคำร้องต่อศาล ขอความกรุณาศาลมีคำสั่งอนุญาตปลดกำไล อี เอ็ม เนื่องจากความสะดวกในการรับงานแสดงเพื่อหารายได้ เพราะการติดกำไล อี เอ็ม จะสร้างปัญหาในการแสดงและการเดินทาง ศาลพิจารณาแล้วมีคำสั่งอนุญาตปลดกำไล อี เอ็ม ตามคำขอจากนั้นพิงกี้ได้เดินทางกลับทันที และอ่านภูวนาถคุณผลิต และแขกลัคนาปันวิชัย หรือคำผกาวิพากษ์ประเด็นร้อน ปลดกำไล อี เอ็ม พิ้งกี้ สาวิกาชยเดช เหตุผลไม่สะดวกรับงาน หลังจากถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์ว่าอภิสิทธิชน หรือเลือกปฏิบัติหรือเปล่า แต่มันก็เกิดกระแสกลับมาว่าทำไมคนนี้ถอดได้ และทำไมคนอื่นถอดไม่ได้ เช่นกลุ่มของคนที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง ที่แม้แต่สิทธิในการประกันตัวยังไม่ได้รับ เรื่องนี้ถูกเอาไปเทียบเคียง จนเกิดคำถามว่าเรามีหลายมาตรฐานเกินไปหรือเปล่า คำผกากล่าวว่าไม่ได้บอกว่าพิงกี้ไม่ควรที่จะได้รับสิทธิ แต่เรากำลังบอกว่าคนอื่นที่ควรได้รับสิทธินั้นเช่นกัน ตามมาตรฐานสากล อ่านภูวนาถกล่าวต่อว่าหากจะมีเงื่อนไขก็ควรที่จะอยู่ในเงื่อนไขเดียวกัน และเป็นมาตรฐานสากลด้วย หลายเรื่องที่บอกว่าอันนี้เป็นเรื่องภายในประเทศของเรา คนอื่นอย่ามายุ่ง ตนคิดว่าต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ เพราะเรากำลังก้าวเข้าสู่ประชากรโลก